ตอนแรกใหม่ๆนึก
เออนึกยังไง
ฆ่าตัวตายเลย
โอ้โห
คิดว่าอยู่ไปอย่างเงี้ยอยู่เป็นภาระเขาอะไรก็ทำไม่ได้
อืม อืม
บอกโอ้คิดจะฆ่าตัวตายอยู่ทำไมอะ อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็คิดไปอย่างเงี้ย
เมื่อก่อนมีอาการยังไงที่แบบมันหนัก
แบบ นั่งนอนแบบนอนลุกไม่ได้ค่ะ
เป็นมากี่ปีแล้วคะโทษที
เป็นมา3-4 ปีแล้วค่ะ
คุณหมอเข้ามาทำออนไลน์เนี่ย คนกดไลค์เพจเนี่ย น้อยมาก แต่คุณมาลีเนี่ยเป็นคนแรกๆเลย ที่กล้าตัดสินใจซื้อน้ำสมุนไพรก้านตองของคุณหมอ เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าเห็นว่าเป็นคุณหมอแล้วก็เหมือนเอาตัวเองมาเป็นประกันแล้วเราก็เลยว่าลองดื่มดูมันก็ไม่เสียหายอะไรเราก็ว่าอย่างนี้เนาะมันก็ไม่มีผลข้างเคียงก็ว่าอย่างนี้เราก็เลยลองดู
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ๋ออาการของเรามันก็ยังแย่อยู่เมื่อก่อนนี้ยกไม่ขึ้นอยู่เงี้ย
ค่ะ
เออน่ะเห็นไหม
โอ้เมื่อก่อนแขนติดเลยใช่ไหมคะ
ติด
โอ้แล้วตอนนี้นั่งได้
นั่งได้เกาะยืนเกาะอะไรได้
เกาะยืนได้ไม่ดีจริงไม่ซื้อเยอะขนาดนี้ท่านผู้ชมค่ะไม่ดีจริงนี่ไม่ซื้อเยอะขนาดนี้ถ้ามันไม่ดีจริงเนี่ยเราคงไม่เสียเงินซื้อเนาะดื่มแล้วมันใช่มันลุกขึ้นได้
มันเบาชาไปเยอะ แถบที่มันเป็นนะคะมันเบาชาไปเยอะ
เวลาเนี่ยลองยกแขนให้ดูนิดนึงอุ้ย ยกได้เลยเหรอ ท่านเดี๋ยวลองเหยียดขาดูสิอุ้ย แล้วขาข้างนี้นะคะ
ข้างนี้ปกติค่ะ
อุ้ย
ข้างนี้ปกติ
ข้างนี้ปกติแล้วมันทำไมเกือบเท่าเลยเนี่ยยกสิคะเอาข้างดีก่อนหนึ่งสองสามจึ๊บนะข้างไม่ดียก
ข้างนี้
ชกอุ้ย
อุ้ย
สูงกว่าอีกอะ เอามือนะมือนะมือนะฮะท่านผู้ชมดูมือนะเอาหนึ่งสองสามยกอุ้ย โอ้โห เอา ขอกำนิ้วหน่อยขอกำนะ อุ้ยท่านผู้ชมดู เหยียดค่ะ นี่กำ เหยียดท่านผู้ชมดูนะกำ โอ้โห โอ้โหนี่แน่นขนาดนี้เลย แน่นขนาดนี้เลยค่ะกำลังมาแล้ว ดูแจ่มใสสดชื่นขึ้นแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยของอัมพฤกษ์อัมพาตไว้เลยนะคะ
ทานแล้วมันก็ดีค่ะรู้สึกร่างกายเราดี
ค่ะ
แข็งแรงขึ้นมาเรื่อย เราก็เลยลองทานดู
ค่ะ
คุณมาลีบอกว่านอนติดเตียง
อืม
แต่ตอนนี้ลุกขึ้นได้แล้ว
ยังบอกว่า รู้จักคุณหมอช้าเกินเราก็ยังนึกอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ นะคำนี้ดีมาก
อืม
ถ้ารู้จักคุณหมอเร็วกว่านี้เราอาจจะดีกว่านี้
ตอนนี้เท่าที่คุณมาลีเนี่ยสั่งตลอด แล้วก็สั่งต่อเนื่อง ดื่มมา8 เดือน สุขภาพมีแต่แข็งแรงขึ้น แข็งแรงขึ้น
เมื่อก่อนนะต้องประคองตอนนี้ลุกเข้าห้องน้ำเองได้
อืม อืม
ที่สำคัญที่สุดฉีดก้นล้างก้นเองได้
อืม
นะแล้วตักข้าวกินเองก็ได้ และที่สำคัญที่สุดกดสั่งเองด้วย
ได้กินข้าว
นี่แหละค่ะ
สั่งเองค่ะ
สั่งเอง
ไม่เคยให้ลูกสั่งให้เลย
นี่ไม่เคยให้ลูกสั่งเลยสั่งเองนะคะ
ที่สั่งที่แรกก็แอบสั่ง กลัวเขาบ่นเอาว่าอย่างเงี้ย
แต่ตอนนี้ไม่แอบแล้วเพราะว่าลูกให้เงินด้วยเพราะว่าเห็นดื่มแล้วดีไง
ต้องไปเป็นภาระ เขาก็ต้องทำงานทำมาหากินกันเนาะ
อืม ใช่ไหม
เราเป็นภาระให้เขาเพิ่มอีกเราก็นึกตอนแรกใหม่ๆนึก
เออนึกยังไง
ฆ่าตัวตายเลย
โอ้โห
คิดว่าอยู่ไปเงี้ยอยู่เป็นภาระเขาอะไรก็ทำไม่ได้
อืม อืม
บอกโอ้คิดจะฆ่าตัวตายลูกถึงก็เก็บมีดเก็บอะไรหมดอะกลัวเราฆ่าตัวตาย
ลูกถึงก็เก็บมีดเลยคนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตช่วงแรกมันเครียดมากเลยใช่ไหม
บอกไม่ถูก
มันอยากจะฆ่าตัวตายเลย
เหมือนชีวิตเราจาก หน้ามือเป็นหลังมือผิดไปคนละอย่างหมดอะ
อืม
เหมือนจากที่เราเคยไปไหนมาไหนได้
อืม
ต้องมานั่งต้องมานอนให้เขาดูแลอย่างเงี้ย
แล้วป้ามาลีหงุดหงิดมากเลยเหรอลูกถึงรู้ว่าจะฆ่าตัวตายอันนี้เอาแบบจริงๆเลย
หงุดหงิดค่ะเหมือน มันเป็นภาระไปทุกอย่างคิดอะไรอะไรมันก็ไม่ถูกใจเราเหมือนเราเมื่อก่อนเราเคยเป็นอย่างเงี้ยแล้วเรามาเป็นอย่างเงี้ยมันก็เลย
อืม อืม อืม
อยู่ทำไมอะ
อืม
อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเราก็คิดไปอย่างเงี้ย
อืม มันก็จะฆ่าตัวตายท่านผู้ชมขาแล้วหลังจากที่มาเจอสมุนไพรแล้วรู้สึก ตรงนั้นมันเบาลงไหมหรือว่ามันหายไปเลย
มันหายไปเลยหายจากความคิดเรา
โอ้ย ว่าเราจะต้อง
เรามาเหมือนเดิมให้ได้
เราจะต้องเหมือนเดิมหรือไม่ก็ใกล้เคียงกับของเดิมแต่ตอนนี้สบาย
บายไม่ต้องอาศัยใครอยากไปก็ถัดไป
อยากไปก็ถัดไป
ถัดไป
ถัดไปมีแรงถัดแล้ว
ตัดแล้วข้างล่างลงไปอยากถอนหญ้าตัดหญ้าลงไปถอนหญ้านะข้างล่าง
อุ้ย โอ้ยลงไปเหรอคะ
ลงค่ะลงถัดลงไปค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะคือความภาคภูมิใจและที่สำคัญคุณมาลีบอกว่าไม่มีจิตที่จะฆ่าตัวตายแล้ว
ไม่มีแล้ว
กลับมามีความแข็งแรงขึ้นแล้วก็มั่นใจว่าทุกหยดที่คุณหมอจัดสรรมาให้เราได้ถือว่าดีที่สุดแล้ว
ค่ะ เราก็ ค่ะ
อันนี้ข้างที่ไม่ดีนะคะ
อืม
ข้างที่ไม่ดีนะคะข้างที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเราจะไม่ช่วยอะไรเขาเลยเขาทำเองได้หมดนี่ค่ะนี่ เห็นไหมคะ
มีแรง
สามารถที่จะปั่นจักรยานเองได้ท่านผู้ชมสามารถที่จะปั่นจักรยานเองได้ท่านผู้ชมดูหนึ่ง สอง สามยกหน้า
โอ้โห
โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมดูนะคะอ้าวเอามือลง โอ้โห
อร่อยก็
นั่นเลย
มันชุ่มคอมันดีอะค่ะบอกไม่ถูก
ไม่รู้จะพูดยังไงแต่รู้มันดีอะใช่ไหม
ค่ะ
มันดีนะคะไม่พูดมากแต่เอาร่างกายตัวเองเอาจำนวนสั่งซื้อเป็นหลักเพราะฉะนั้นหลายคนยังลังเลอยู่ก็อยากจะให้มีชีวิตที่เบิกบานสดใสแล้วก็ตัดความเครียด
ค่ะ
ความทุรนทุราย
ค่ะ
แล้วก็การที่เราแบบหมดหวังในชีวิตกลับมาสดใสเบิกบาน และที่สำคัญที่สุดหญ้าเย่อถอนได้หมด ก็รู้สึกดีขึ้นนะ
ได้ ค่ะ
ชีวิตมีค่า
ชีวิตมีค่าแข็งแรงค่ะตอนนี้แข็งแรงดีขึ้นมากค่ะสั่งแล้วดีไม่มีผิดหวังนะคะ
นะคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยตัวอาจารย์เองบอกได้เลยว่าสรรพคุณของสมุนไพรนั้นมันไม่ใช่ยารักษาโรคแต่มันเป็นเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ การดื่มเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพอ่ะมันดีอยู่แล้ว แต่ท่านผู้ชมคะถ้าจะดีขึ้นอีกก็ต้องมีการออกกำลังกาย
ค่ะ
และต้องมีจิตศรัทธาว่า
ค่ะ
ทุกหยดที่คุณดื่มมันคืออะไร มันคือความรัก
ความรักของหมออุบล
มันคือความรับผิดชอบที่คุณหมอจะส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดสู่ตัวผู้ป่วยนะคะ ก็อยากจะให้คุณมาลี แข็งแรงแข็งแรงและมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น พึ่งลูกหลานให้น้อยลง และหันมาออกกำลังกายดูแลตัวเอง และที่สำคัญที่สุดดื่มน้ำดื่มสมุนไพร แล้ว เยี่ยม เพราะฉะนั้นวันนี้ใครก็ตามที่ยังลังเลอยู่ ดูคุณมาลีเป็นตัวอย่างว่าแข็งแรงเอาชู เยี่ยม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 โอเคค่ะ